สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนชดเชยกันไปแล้วนะคะ คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่สี่เรื่องเล่าจากพัทลุงใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแอมก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองหน้าด้วยกัน ได้แก่หน้า แปดสิบ กับหน้าที่ แปดสิบเอ็ด หน้า แปดสิบ เนี่ยเราจะทำข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สามส่วนหน้า แปดสิบเอ็ด เนี่ยเราจะทำข้อสี่กับข้อที่ห้า นะคะ วันนี้ครูแอมก็ได้นำวิดีโอการสอนเรื่องเล่าจากพัทลุงมาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ สำหรับนักเรียนที่อ่านเรื่องนี้จบแล้ว หรือนักเรียนที่ยังอ่านเรื่องนี้ยังไม่จบ สามารถทบทวนได้จากวิดีโอการสอนที่คุณครูได้นำมาให้ในวันนี้ได้เลยนะคะ ในวิดีโอการสอนนี้ก็จะประกอบไปด้วย ประวัติความเป็นมาของเรื่องเล่าจากพัทลุง แล้วก็ประวัติผู้แต่งถ้านักเรียนอ่านเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะทราบว่าผู้แต่งเรื่องนี้คือใคร ผู้แต่งเรื่องนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องเล่าจากพัทลุงขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวละครสำคัญเนี่ยประกอบด้วยใครบ้าง สุดท้ายเลยก็คือเนื้อเรื่องย่อ วันนี้ครูแอมได้นำวิดีโอการสอนเรื่องนี้มาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาดูวิดีโอการสอนเรื่องเล่าจากพัทลุงแล้วนะคะ เราไปดูวิดีโอการสอนกันเลยค่ะ
อ่านเสริมเติมความรู้เรื่องเรื่องเล่าจากพัทลุง สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าจากพัทลุงจะมาเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ พ่อของวินเป็นคนปากใต้ บ้านเกิดของพ่ออยู่ที่พัทลุง
เมืองพัทลุงนั้นคนปากใต้ชอบเรียกสั้นๆว่าเมืองลุง เมื่อฉันถามพ่อว่าลุงของใคร พ่อมักตอบว่าลุงของคนทั้งจังหวัดเซ ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าเมืองลุงทำไมล่ะ
ลูกรู้จักจังหวัดพัทลุงแค่ไหน
อืม ฉันก็ตอบไม่ได้อะอันที่จริงฉันเคยไปเที่ยวบ้านเกิดของพ่อหลายครั้ง ตอนที่ฉันเป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่บ้านเกิดพ่อมีทั้งภูเขา ป่าไม้ ทะเล นาข้าว และสวนยางพารา พ่อพาฉันและน้องไปดูหนังตะลุงและมโนรา และพาไปดูนกที่ทะเลน้อยและไปเล่นน้ำตกใกล้ๆบ้านของปู่และย่าซึ่งเป็นน้ำตกเล็กๆพ่อบอกว่าหากขึ้นไปบนภูเขาชั้นของน้ำตกจะสวยกว่านี้ และถ้าสูงขึ้นไปอีกก็อาจพบชนเผ่าซาไกหรือเรียกกันว่าเงาะป่า ฉันไม่รู้ว่าซาไกหรือเงาะป่าคืออะไร แต่น้องฉันคิดว่าเป็นเงาะที่เป็นผลไม้และนั่นทำให้เขาอยากกินเงาะขึ้นมาทันที
ต้องเป็นเงาะโรงเรียนถึงจะอร่อย
สงสัยพวกเราต้องเล่าเรื่องเงาะให้เด็กๆฟังซะแล้ว
ดังนั้นพ่อของวินจึงพูดเปรยเรื่องเงาะให้วินกับชินฟัง เงาะคือชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในป่าทางภาคใต้ของไทย บางทีเราก็เรียกเขาว่าคนป่าซาไก พวกเงาะอาศัยอยู่ในป่าทึบ ทำเพิงพักบนยอดเขาสูง หากินผลหมากรากไม้และล่าสัตว์ สมัยก่อน ชาวเงาะลงจากภูเขาเอาของป่า สมุนไพรและสัตว์ป่ามาขายหรือแลกเปลี่ยนกับของกินของใช้ในวันที่มีตลาดนัด
ปู่ของหลานมีเรื่องเล่าของชาวเงาะจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
เรื่องเป็นยังไงครับ
ต้องถามปู่ ปู่รู้เรื่องชาวเงาะดีกว่าย่า เพราะปู่เคยเป็นครูมาก่อน
เป็นเรื่องรักสามเศร้าเรื่องก็ยาวด้วย
แค่ไหนครับปู่
ต้องไปอ่านหนังสือเอาเอง
คุณปู่มีหนังสือเรื่องเงาะป่าด้วยแต่เก่ามากแล้วเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นั่นแหละถูกแล้วเมื่อครั้งรัชกาลที่ห้าเสด็จมาเยี่ยมหัวเมืองปากใต้ส่งรับเด็กชายชาวเงาะคนหนึ่งจากพัทลุงไปชุบเลี้ยง แล้วพระราชทานชื่อว่าคนัง พระองค์โปรดปรานคนังมากเพราะเป็นเด็กฉลาดทรงถามเรื่องราวของพวกเงาะจากคนังแล้วทรงนำมาแต่งบทละครชื่อว่าเงาะป่า เรื่องเป็นยังไงครับปู่ ปู่ไม่ตอบแต่ปู่เดินเข้าไปในห้องหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาส่งให้ชิน ลองอ่านดูสิ ต้องให้พี่วินอ่านครับเพราะพี่เขาอยู่ชั้นป สี่ แล้ว ชินว่าแล้วส่งหนังสือเล่มนั้นให้วิน วินจึงต้องอ่านหนังสือให้ปู่และชินฟัง เรื่องที่วินได้อ่านค่อนข้างยาวแต่ซาบซึ้งประทับใจเป็นเรื่องรักสามเศร้าระหว่างเงาะหนุ่มคือสมพลาและหะเนาที่มาหลงรักเงาะสาวคนเดียวกันคือลำหับ สมพลารักลำหับและลำหับก็รักสมพลา แต่ลำหับมีคู่มั่นอยู่แล้วคือหะเนา แล้วลำหับต้องเข้าพิธีแต่งงานกับหะเนา สมพลาก็ออกอุบายชิงลำหับไปอยู่กับตน ฮะเนาออกมาตามหาและได้ต่อสู้กับสมพลาอย่างดุเดือดจนสมพลาตายด้วยฝีมือของพี่ชายฮะเนา ลำหับจึงฆ่าตัวตายตามสมพลาเมื่อฮะเนาเห็นดังนั้นก็เสียใจมากจึงฆ่าตัวตายตามไปอีกคน เรื่องจบลงด้วยความโศกเศร้า จนฉันอยากร้องไห้ แต่ชินไม่ชอบเรื่องเศร้าเขาชอบเรื่องสนุกมากกว่าจึงคะยั้นคะยอให้วินอ่านบทละครเรื่องเงาะป่าตอนที่มีเนื้อหาสนุกเท่านั้น ฉันจึงต้องอ่านตอนคนังกับไม้ไผ่ไปล่าสัตว์ให้น้องฟังตอนที่อ่านเริ่มที่คนังชวนไม้ไผ่ซึ่งเป็นน้องชายของลำหับไปล่าสัตว์ด้วยกัน เริ่มที่ตอนนี้
มาจะกล่าวบทไป ถึงเด็กน้อยขนังคนขยัน อยู่ทับแทบป่าพนาวันชายเขตขันพัทลุงพารา บิดามารดาก็หาไม่ ดำขาวต้องไฟ ดับสังขาร นางควากหอบดินสิ้นชีวาอยู่ด้วยเชษฐาชื่ออายแค่มีเพื่อนชอบนักรักใคร ชื่อไม้ไผ่ตัวเต็งเก่งแกง เคยคบกันไปป่าพาเชือนแชร์ตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตาย วันหนึ่ง ให้คิดรำพึงถึงสหาย เจ็บป่วยเป็นไร ไม่สบายจึงมิได้พบหลายวันมา จำกูจะไปดูให้ถึงทัพ ที่อยู่ใกล้กันกับ ปากคูหาง ชวนมันดันดัด พนาวา เที่ยวเป่าปักษา ให้สำราญคิดแล้วเลาะเตียตวัดคาด จับปลอดไม้พงาดอาจหาร มือกุมก่อนดินเดินทะยานจากสถานเข้าป่าด้วยว่องไว มาถึง ยังซึ่งปากช่องคูหาใหญ่ ค่อยเดินย่องย่างวางเข้าไป ที่ในหอยะ มิได้ช้า เมื่อนั้น ไม้ไผ่ดีใจ เป็นหนักนาง วิ่งไปกอดคอพาคลอคลา เข้ามานั่งใน พระสายทักมีธุระกังวล ใดเว้ย อย่านิ่งเลยบอกกูรู้ตระหนัก แต่มิได้พบผ่านกันนานนัก กูคิดถึงเพื่อนรัก จะขาดใจ เมื่อนั้น นายคนังฟังเพื่อนพระสาย จึงตอบความตามจิต ที่คิดไว้ กูจะใครไปชมพนาวา จึงมาชวนมึงไปด้วย จะได้ช่วยกันเป่าปักสัง ต่อหาตากบตามมันคา อีกทั้งกาเบะในดงดาน ฟังว่า ไม้ไผ่ปรีดาเกษมสาร ยืนขึ้นเลาะเตียมิทันนาน ไว้ไกลพอกให้ยานประจุดิน คว้าบ่อเหลาเป่าลองส่องตลอดเห็นเกลี้ยงปลอดชื่นชม สมทวิน ชวนเพื่อนรักเดินมาไม่ราคิน พันพินหากาวาวเข้าป่าไป เที่ยวไปในดงพงชัด ล้วนขนาดพฤกษาสูงสวาย เห็นมุเตียวติดคู่อยู่คบไม้ ลาเตาะไต่ตามกิ่งกินตองตรง เองแองแอบพวงอเววัน ลิงยศบินทยาน กินว่าลง กะเจกลูกเต็มต้นจนหล่นลง โควันวงแวดชายอยู่รายเรียง นกแซกแซกสองสอต้นจอเฮ็ด จงจิกเมล็ดกินพลางต่างส่งเสียง บางโพพินบินขยับ ลงจับเคียง เปล่งสำเนียงสนอยิ่งยืนนิ่งฟัง นกตาเอ็ดระเหตุเหินเวหาสูง เห็นเป็นฝูงนับร้อยลอยสะพรั่ง ที่ริมทางสลางล้วนต้นกายาง นกยะวังจับปลายสุดสายตา ยินสำเนียงเพียงเยาะอายเงาะน้อย ยิงกูหน่อยกูไม่หนี ยิงสิวาง ทั้งสองเงาะอายใจ เมินใครคลา มันใหญ่กว่าเกินอาวุธ สุดเสียดาย นางบาซิงเหนียวกิ่งมอเจนหน พาลูกน้อยลอยโจรหน้าใจหาย บาวัดงางทุเรียนกินปลิ้นเมล็ดคาย ดูร่างกายกำยำลำกว่าคน วานอนยศแลตายก ลูกกกเกาะ เที่ยวไตเราะตามกิ่งช่วงชิงพ้น บางจับมัดปัดแมลงวันคันสกล แล่นลุกลนหลบมองมันว่องไว ต้นละวายกิ่งชายลงร่มครึม เสียงพำพึมฝูงเต่าวะโผล่สวาย แล้วส่งเสียงปัวปวงทั่วกิ่งไป วังเวงใจจ้องเดินดำเนินมา ชวนกันด้อมอ้อมหากาว่าวน้อย พบนับร้อยบอกกันต่างหันสาง มือขวาควักดินพลางอย่างย่องคลาคลึงไคลกับอุราจนกลมดีแล้วสอดลูกเข้าไว้ในลำกล้อง หลิวตามองแน่ใจเห็นได้ที่ ก็เป่าไปต้องนกตกทันที ทั้งสองสียิงซ้ำด้วยชำนาญครั้นได้มากมายหลายสิบนกต่างอิ่มอกปรีเปรมเกษมสาร ดึงเท้าวันพันผูกกล่องแทนคานอาจไหลแล่นทะยานเยาคันไหล มาถึง ยังซึ่งฝั่งทานละหานใหญ่ ทั้งสองร้อนรนเป็นผลไป ก็ชวนกันลงในลำธาร จับตะพดมะพร้าววักตักวารีรสทั่วอินทรีย์อาบสนาน นั่งชุ่มแช่เย็นช่ำสำราญน้ำเป็นเกลียวเชี่ยวชาญทานกายรับเห็นฝูงปลามาเป็นพรวนทวนกระแสง สองเงาะแบมือจ้องเที่ยวมองจับเหยียบศิลากลิ้งกลมลื่นลมพับลงนอนทับกันงอนงอหัวรอริกโก่งโค้งมองจ้องมือจะช้อนใหม่ กลัวปลาตกใจ ไม่กระดิกพอได้ที่ช่วยพับปลากลับพลิกดินดิกดิกโยนไป ไว้กลางทรายปูน้อยน้อยวิ่งรอยตามริมหาดทั้งสองมาดไม้ตะครุบปุบเปิดให้ คอยปากรูปูไม่ทันจะซ่อนกายจับได้หลายตัวชักหักกามไว้ จนเหนื่อยอ่อนร้อนอีกลงนอนคว้าง ที่ในกลางสายชนล้นหลั่งไหล แล้วชวนกันชำระสะเหงื่อใคร เร่งผ่องใสแสนสำราญบานกมล เสร็จสนานเลียบทานเที่ยวแลหาง ตามริมท่าหาดใหญ่ใต้ต้นสน เห็นร่มรื่นพื้นราบชอบกล สองคนพากันขึ้นหยุดพักเมื่อนั้น ไม้ไผ่ใจคอหน่วงหนักคิดควรชวนขนังเพื่อนรัก เก็บกิ่งสนหักมาเป็นกองล้วงเหล็กไฟในไก่พอก ออกตีต่อย เหมือนหิ่งห้อยแวววับจับชุดจ้อง แล้วเป่าหุดสุดติด ตามทำนองจุดปืนทั้งสองช่วยกันซุก เอานกหนูปูปลาเข้ามาเผา พลิกแล้วพลิกเล่าดูจนสุก แล้วปั่นกันกินเล่นเป็นกุลียุก สวนสนุกเฮฮาประสาใจ
น้องชายของวินชอบมาก เขาบอกว่าอยากเป็นเจ้าเงาะน้อยจัง จะได้ไปเที่ยวเล่นให้สนุก ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องทำการบ้าน ได้ไปเที่ยวยิงนกตกปลา ชมนกชมไม้ และเล่นน้ำในลำธาร ไม่ต้องเรียนรู้อะไรให้มันลำบาก นั่นแหละ พวกเขากำลังเรียนรู้เหมือนกัน เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ในป่า ขนางกับไม้ไผ่เป็นเงาะ เขาต้องเรียนรู้ตามประสาเงาะ หลานเป็นนักเรียนก็ต้องเรียนรู้ตามประสานักเรียน ถึงยังไงก็สนุกกว่าเรียนหนังสืออยู่ดี ชินเขาอาจอิจฉาขนางกับไม้ไผ่ วินเองก็แอบอิจฉาพวกเขาเหมือนกัน ลองฟังต่อไปสิ ตอนนี้พวกเขากำลังร้องเพลงและเต้นรำ เดี๋ยวน้องๆมาร้องเล่นเต้นรำไปพร้อมๆกับพวกเงาะพร้อมๆกันเลยนะครับ เลเลเอเลลา เลเลเอเลลา ฮาไนเฮาซิวา เลเลเอเลลา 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 ฮังวิทเบแบมฮา เลเลเอเลลา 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 ตากบลอเกียนนา เลเลเอเลลา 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 ฮอเง็ดกาเคียงบ้า เลเลเอเลลา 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 กาเบะกอเฮตา เลเลเอเลลา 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 ปะเยอะเจาะโนรา เลเลเอเลลา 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 เหปะเยวา เลเลเอเลลา
ดูมันวิ่งตามกิ่งไทร ใช่อะไร คือกรา มือมันกำผลไม้ เห็นหรือไม่ นั่นแน่กรา วิ่งข้ามหน้า วิ่งข้ามหลัง ไม่หยุดยั้งเลยหนอกรา เซเรยาต้นนอน ลิงทโมนหรือออกรา ต้นเงาะ เปลือกแดงแจ้ แม่แม่ดูสิกรา กอไผ่ ใบชะอุ่ม เกาะเป็นกลุ่มล้วนแต่กรา ต้นไผ่ตายคุย ดูกอุยอุ๊ยลูกกรา ที่กิ่งย้อยหัวห้อยเหนียว ไม่นึกเสียว เลยกรา
ดูมันวิ่ง บนกิ่งเสม็ด ตีนเหนียวเด็ด จริงว่ากรา โลดโผนโจรร้องแรกเสียงแจ๊กแจ๊ก เจ็บหรือกรา โผล่แผลบแอบไม้ลับ กลัวกูจับ หรืออายกรา หัวชันยิงฟันขาว ขู่กูเช้าเจียวอายกรา ต้นไม้น้อยห้อยทุกกิ่งเอมากจริง ฝูงลิงกรา อยากนก หรืออยากมัน กินด้วยกัน ว่าอายกรา เลียบเลียงเมียงมาไกล เอากูให้ มึงอายกราเท่านั้นที่ ไม่มีหมด เราจะอด เพราะอายกรา
สนุกไหมเล่าบทเพลงของขนังกับไม้ไผ่แม้จะฟังไม่ค่อยเข้าใจเพราะมีภาษาของพวกเงาะเต็มไปหมด ตรานี่แปลว่าอะไรครับคุณปู่ ลองทายดูสิคืออะไร ลองทายดูสิ แปลว่านก ไม่ถูก มันคือลิงใช่ไหมครับ ใช่แล้ววิน ชโยฉันตอบถูกแล้ว ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็เอาไปอ่านคำอธิบายในหนังสือเงาะป่านั่นแหละ
วินและชินจึงต้องกลับไปอ่านหนังสือเงาะป่าอีกหลายเที่ยวเลยทีเดียว เป็นยังไงครับน้องๆ ฟังเรื่องเล่าจากพัทลุงสนุกไหมครับ น้องๆครับ น่าเสียดายจริงๆเลย เวลาได้หมดลงแล้ว ในครั้งหน้านี้เราจะพาน้องๆไปพบกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ